แรมเดี๋ยวขึ้นอีกนะครับ ทั้ง ดี ห้า ดี สี่ อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากนี้ นะครับจะขึ้นอีกจากปัจจุบันเนี่ยปกติปัจจุบันเนี่ยจะขึ้นอีก สามสิบสองกิก บัตร ห้าพันหกร้อย บัตร หกพัน อาจจะเห็นช่วง แตะแตะ สองหมื่น เลยทีเดียว นะฮะ การ์ดจอขึ้นแล้วเรียบร้อยครับและจะขึ้นอีกห้าศูนย์เก้าศูนย์ยังหายากเหมือนเดิมห้าศูนย์แปดศูนย์จะเริ่มมีเข้ามาบ้างแต่เข้ามาน้อยและราคาสูง สูงจนน่าตกใจ แต่กับบางแบรนด์ผมเห็นราคาแล้วเออก็ขึ้นแต่ก็ไม่ได้แพงจนน่าตกใจนี่หว่า ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti สิบหกกิก อาจจะไม่ได้เห็นเลยหรืออาจจะเห็นน้อยมากๆในล็อตอันใกล้นี้ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์มีมาบ้างครับราคายังไม่เดือดนะครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ปกติมีเข้ามาในราคาที่แพงกว่าเดิมนิดหน่อย สองพัน โดยประมาณ สามพัน บ้างบางรุ่นตามที่ผมเคยพูดไว้เมื่อปีที่แล้ว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มีเข้ามาบ้างครับแต่ไม่เยอะ SSD หนึ่งเทราคาขึ้นสองเท่า เรียบร้อยในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งเกินความคาดหมายผมไปเยอะพอสมควร และจะขึ้นอีกนิดหน่อยในช่วงเดือน มีนา อีกประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ Power Supply ยังไม่มีวี่แววว่าจะราคาขึ้นนะครับหลังจากที่มีข่าวว่าทองแดงราคาจะแพงขึ้นในช่วงเดือนที่ผ่านมาแต่ณปัจจุบันยังไม่เห็นวี่แววว่า Power Supply จะราคาขึ้น ซิงค์ลมก็เช่นกันยังไม่เห็นว่า มีวี่แววว่าราคาจะขึ้น ในบ้านเรานะ ซี พี ยู Mainboard ยังไม่มีข่าวคราวยังไม่มีวี่แววนะครับว่าจะขึ้น นะครับ ซี พี ยู ตัวใหม่ Intel จะมีมาไหม เร็วๆนี้ไหม ยังไม่มีข่าวเหมือนกันครับ อ่ะเอาเท่านี้กัน เอาเท่านี้กัน นะครับสรุปให้ฟังอันนี้คือช่วง เกือบๆจะกลางเดือนกุมภานะครับก็คือช่วงกลางกลางคิวและ กลางกลาง quarter ที่หนึ่งนะครับราคาที่มันเคยขึ้นมาเนี่ยช่วงนี้คือถือว่านิ่ง เดี๋ยวมันจะไปขยับตัวอีกทีคือช่วงปลายมีนาต้นเมษาช่วงนั้นจะได้เห็นอีกระลอกหนึ่งทั้ง RAM ทั้ง SSD ทั้ง การ์ดจอ เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ผมพูดแบบนี้ผมไม่เคยมาบังคับหรือว่าขอให้ใครเชื่อ ผม guideline ให้ฟังจากสิ่งที่ผมเห็นมากับตาแล้วสิ่งที่ผมคุย นะครับกับเมืองนอกกับในไทยว่าทิศทางมันจะไป way ไหนได้บ้างผมเลยเอามาแชร์ให้ฟังเป็นข้อมูล ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมเลย แต่สิ่งที่ผมพูดมาในช่วง ปลายปีที่แล้วแม่งเป็นทุกอย่างเอาตามนั้นก็แล้วกัน